ครับ
ครับ วันนี้กับงานกองสลากพลัสครับเป็นไง
ครับ
มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
มาร่วมงานวันนี้
อ๋อมาร่วมงานก็อยากถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันนะฮะ ไม่หรอกจริงๆก็ก็ก็เป็นเป็นเป็นแอปพลิเคชันที่ดีนะครับสำหรับสำหรับคนไทยที่แบบไม่มีเวลาไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เห็นแล้วก็ เออมาแสดงความยินดีกันหน่อยเนี่ย
ปกติคือเอ่อเล่นทางด้านนี้บ้างไหมครับ
ชอบ ชอบซื้อเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะฟลุกเมื่อไหร่เราจะเราจะเราจะมีดวงเมื่อไหร่ ไอไอรางวัลที่หนึ่งอะถามว่าทุกคนอยากถูกแหละแต่ตอนนี้ขอสองตัวสามตัวก็พอแล้วแต่เพราะผมซื้อทีผมไม่ชอบผมไม่ชอบซื้อซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวอะผมชอบซื้อลอตเตอรี่ทีแบบห้าใบเจ็ดใบสิบใบ เลขเหมือนกันอะไรเงี้ยถูกมามันก็อ่ะเป็นน้ำเป็นเนื้อหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วจริงๆมีมูมีมูบ้างไหม
ไม่มีเลย ไม่มีมูเลยคือสมมุติว่าสมมุติว่าสมมุติว่าเปิดขายปุ๊บเนี่ย บางทีหลับตาจิ้มอ่ะหลับตาจิ้ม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 แล้วก็ไปเก็บไว้ในคลัง แล้วก็อ่ะถูกไม่ถูกค่อยว่ากันเลยอืม
เรียกว่ามั่นใจกับกองสลากพลัสแน่นอน
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อเรื่องมูผมไม่เชื่อเรื่องเรื่องว่าใครจะเห็นเลขไม่เชื่อถ้าเชื่อแล้วเขาจะมาบอกทำไมเพราะอันนี้อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับอย่าว่ากันนะผมไม่เชื่อว่าใครจะแบบเดาแล้วแบบเลขมันจะมาแบบนี้ไม่เชื่อ เพราะว่ามันมัน เท่าที่สังเกตมาถ้าเกิดคนมันถ้าเกิดคนเขารู้อ่ะ คนนั้นเขาต้องรวยไปแล้วอ่ะ เออส่วนใหญ่เขาก็จะเปิดกัน ต้องขอโทษจริงๆนะใครที่เปิดกลุ่มหวยให้ใครฟังอยู่ต้องขอโทษจริง ผมไม่เชื่อเรื่องการที่แบบให้หวยแม่นนะไม่เชื่อ มันอยู่ผมว่ามันอยู่ที่มันอยู่ที่ดวงเรามากกว่าว่าเราจะแบบ ที่แบบจะถูกหรือไม่ถูกแค่นั้นเอง
แต่คือเรามั่นใจแพลตฟอร์มของกองสลากพลัสในการซื้อออนไลน์
ไม่ผมเคยถูกกับเขาหลายหลายครั้งแล้วนะผมเคยถูกสองตัวสามตัวเคยถูกมากสุดก็ ยี่สิบกว่าใบมั้งสองตัว อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นแบบอ้าวโอเคเขาก็ก็ก็ดูก็ เออก็ก็แป๊บเดียวก็โอนโอนมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอเค อ่าฮะ
ก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมแล้วก็คือคือคือมันจะมีแจ้งระบบแจ้งเตือนเลยว่าเราถูก
ใช่ใช่มันจะมีแจ้งเตือนเลยไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องค่าธรรมเนียมหรือเรื่องอะไรอ่ะผมไม่ค่อยสนใจอ่ะคือเราเราเราถ้าเราซื้อมีกำลังซื้อเราก็ซื้อผมไม่ค่อยสนใจเรื่องค่าธรรมเนียมเรื่องเขาไปหักนั่นหักนี่อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้เรื่องเลยรู้ว่าเขาต้องอ่ะโอเค คือคือเราเราอาจจะเข้าใจระบบธุรกิจอ่ะ ว่าเขาทำเขาทำแบบเนี้ย เขาต้องมีค่าคนงานสิเขาต้องมีค่าลูกน้องเขาต้องมีค่าอะไรแล้วเราเราอยากซื้อความสะดวกสบาย เราอยากไปพักที่ดีๆ เราก็ต้องเสียเงินค่ารีสอร์ทถูกไหมเราอยากซื้อของที่มันอยู่กันเรามันก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้อ่ะเราเข้าใจธุรกิจมากกว่าอืม
วันนี้ Update ผลงานช่วงนี้
ตอนนี้ก็มี มีถ่ายพิศวาสข้ามภพอยู่ครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้า on ปีหน้าแล้วก็มีเมียหลวงกำลังจะ on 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 เว็บอยู่เดี๋ยวไป on ช่องแปด แล้วก็มีหนัง แล้วก็มีละครช่องวันประมาณ อีกเรื่องนึงก็ตอนนี้เป็นสี่แล้วแล้วก็ รู้สึกว่าช่องแปดจะมีอีกเรื่องนึงประมาณห้าเรื่องปีหน้า
นี่งานงานแน่นเลยที่แบบตอนนี้เราก็ ยังดูดีอยู่นะครับ แต่ว่าหลักสี่แล้ว
หลักสี่แล้วฮะแจ้งเลยแจ้งวัฒนะมาแล้วเลยแจ้งวัฒนะมาแล้วครับผม
ครับแต่ว่าคือแบบเราก็ มันทำให้เราได้รับบทหลากหลายขึ้นไหมครับตามวัยอะไร
จริงๆพอเราออกมาเป็นอิสระเราได้รับบทหลากหลายขึ้นเยอะมากเลยเยอะเยอะเยอะมากๆแล้วก็แบบ happy happy กับการที่ได้รับไม่เรา ที่บอกว่าเราเราเราเข้าใจโลกอะว่า พอเราอายุเยอะขึ้นเราไม่จำเป็นต้องเป็นพระเอกอย่างเดียวถ้าเป็นตัวเดินเรื่องบทดีๆมันก็แบบทำให้เรามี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 คนรู้จักมากขึ้นได้
ช่วงนี้เหมือนแบบว่า เหมือนเริ่มสลับแล้วไม่ได้เป็นร้ายอย่างเดียวเหมือนบางช่วงจะร้าย
คือคนจะหาว่าบอกว่าผมมันไม่มีงานไม่มีงานพระเอกหรอ แต่จริงๆผมจะบอกว่าปีปีปีหนึ่งอ่ะผมจะรับร้ายปีหนึ่งพระเอกปีหนึ่งดีปีหนึ่งผมจะรับอย่างเงี้ยให้มันสลับกัน แต่ถ้าอย่างปีหน้าเนี่ย ค้ากันเป็นตัวดีกับตัวร้ายพอกันอ่าฮะแต่ปีต่อไปอาจจะรับร้ายร้ายหมดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อย่างสมัยนี้แบบนักแสดงหลายท่านก็แบบเป็นผู้จัดหรือบางทีเป็นผู้จัดซีรีส์อะไรเงี้ย มีโครงการบ้างไหมครับ
ยังไม่อยากเป็นผู้จัดมากถ้าอยากทำอยากทำรายการ อยากทำรายการมากกว่าเพราะมัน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 ไม่ต้องต่อเนื่องแล้วมันไม่ต้อง มันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะ แต่ถ้าเป็นละครอ่ะเรารู้สึกว่ามันต้องรับผิดชอบอะไรเยอะตอนถ้าเป็นละครตอนนี้อยากขอเป็นนักแสดงก่อนดีกว่า
ตอนนี้มีเป็นมีรายการทางโซเชียลอะไรบ้างไหมครับ
มีครับก็มีวันดันอาร์ตแต่ว่าไม่ยังยังไม่ค่อยได้ออกเพราะเราเราทำเป็นคอนเทนต์เที่ยวแล้วตอนนี้ทำงานเยอะก็เลยไม่ได้ออกไปแต่กำลังจะทำเป็นคอนเทนต์ที่แบบอยู่ในน้ำกองถ่ายเล็กๆน้อยๆแล้วตอนนี้กำลังกำลังปรับเปลี่ยนอยู่แต่ว่ายังยัง ยังเขาเรียกอะไรอ่ะยังยังไม่ยังไม่สะดวก อืม
ในการที่คุณอาร์ตเป็นคนดูแลหุ่นดีแล้วก็การกินก็แบบว่าไม่เอาไม่อยากทำคอนเทนต์แบบนั้น
คือพอเราทำเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการออกกำลังกายหรืออะไรก็แล้วแต่เงี้ย บางทีสื่อแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันเขาไม่รองรับเรา เห็นโอ้เราออกไม่ได้โป๊โป๊เปลือยแต่ถ้าผู้หญิงได้อย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเราก็เลยเบื่อเราก็เลยไม่อยากทำไงเพราะเล่นกล้ามมันต้องถอดเสื้อ แต่บางบางแอปพลิเคชันมันถอดเสื้อไม่ได้ถอดเสื้อก็โป๊ถอดเสื้อก็โป๊อะไรเงี้ยเราก็เลยไม่เอาดีกว่าไม่ยังยังไม่ทำแต่ว่ารอให้เขาไปเคลียร์เรื่องพวกนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำดีกว่า
ถามถามถึงผลงานภาพยนตร์นิดนึงอ่าพอพอจะพอจะบอกได้ไหมภาพ
สลิธนะโปรเจกต์ล่าของ Five Star อ่า on เป็นโรงภาพยนตร์น่าจะ น่าจะประมาณ เดือนสามเดือนสี่ปีหน้าได้ชมตอนนี้เริ่มถ่ายแล้วฮะ ครับผม
เป็นหนังเกี่ยวกับอะไร
เป็นหนังเกี่ยวกับอนาคต เป็นความเชื่อเกี่ยวกับอนาคต อ่าเป็นความเชื่อเกี่ยวกับอนาคตสนุกดีก็เป็นไซไฟนิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็หวังว่าไม่เขาเขาจะทำพวก ซี จี อะไรถ้าถ้าถึงอ่ะสนุกเลยคือบทสนุกเลยแล้วก็เป็นความเชื่อของของคนไทยด้วย อืมครับ โอเค
จะให้วันปีใหม่
ภาพยนตร์
ครับก็ Happy New Year นะครับสองพันห้าร้อย หกสิบเออเอาใหม่ห้า สี่ สาม สองสวัสดีปีใหม่นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับทำอะไรก็ขอให้ เอาทีละกล้องไหมผมสลับไปแล้วผมงงอ่ะ
ได้ได้กล้องนี้ก่อน
เออ ไม่